สวัสดีค่ะทุกคนเรามีอะไรให้ดูนะ อันนี้นะคะเป็น คลิปนี้เลยนะคะเรามีอะไรให้ดูหวานมาก ดูนะ พี่แปะเดี๋ยวเราจะกร มาตรงนี้ เดี๋ยวนะ
แบกเธอไปแม้
มันเป็นเกมเนาะ
เกมในนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดห้าใบมันจะไม่เหมือนกันสักคู่และคุณ
เกม
แต่ละคู่ดูความสามัคคีใครที่ทำได้ก็อาจจะมีรางวัลให้อาจจะแบบห้าหกพันชิวๆเกมในนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดห้าใบมันจะไม่เหมือนกันสักคู่และคุณต้องทำภารกิจให้สำเร็จภายในหนึ่งนาทีไม่ว่าจะเกมใดก็ตามจับไปคนละหนึ่งนะครับผมจับตรงนี้
ดูสิ อันนี้คือเสียงพี่อูจุนนะ แล้วเราจะมีอะไรให้ดู โคตรหวานนะตอนนั้นทุก
ง่ายเราง่าย
เอาคู่บอสหนูก่อนเลยตัวตึง
จับตา จับตาดูตรงนู้นเนาะ
เกม ฉันจะแบกเธอไปแม่นานเพียงใดก็ยอม
พี่บอสต้องแบกพี่หนูอ่ะ
อุ้มไว้หนึ่งนาที
โคตรหวานเลยทุกคน
หนูขี้มายังลูก
ยังไม่ได้ขี้
อ้า ตลกมาก
มันง่ายเลยนะเตรียมตัวเอาอุ้ม
ทั้งสองคนคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอจ๊ะ นี่นี่บอกหน่อยสิ